แจ้งข่าวชาวนานะคะ สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวนาซึ่งได้รับข่าวดีนะคะ ซึ่งคณะอนุกรรมการหรือว่านบขด้านการผลิตค่ะ มีการเคาะช่วยนะคะ ผู้ปลูกข้าวนาปีสำหรับปี หกแปดทับหกเก้า ไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ไม่เกิน สิบ ไร่นะคะ วงเงิน สี่หมื่น ล้านบาท ส่วนนาปังนะคะ ไร่ละ หนึ่งพัน บาทยังไม่สรุปพร้อมเสนอนบขทบทวนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ก็ได้มีการเปิดเผยหลังเป็นประธานประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตค่ะ ที่สภาผู้แทนราษฎรนะคะ ซึ่งมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐและก็เอกชนและตัวแทนชาวนาเข้าร่วมนะคะ ซึ่งก็ที่ประชุมได้มีการพิจารณามาตรการช่วยเหลือชาวนาค่ะ โดยเห็นนะคะ โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ด้วยการสนับสนุนเงินไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบ ไร่นะคะ จำนวนประมาณ สี่ ล้านกว่าครัวเรือนนะคะ คาดว่าจะใช้งบประมาณราว สี่หมื่น ล้านบาท หลังจากนี้จะเสนอ ให้ที่ประชุมคณะนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในส่วนของโครงการช่วยเหลือชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปรังไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ครัวเรือนไม่เกิน สิบ ไร่เหมือนกัน ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะคะ โดยต้องยังต้องพิจารณาและก็ตรวจสอบรายละเอียด ซึ่งที่ประชุมเห็นชอบให้กับให้การรวบรวมนะคะ ความเห็นที่หลากหลายทั้งข้อดีข้อเสียของโครงการ จำนวนชาวนาที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรที่มีประมาณ แปดแสน ครัวเรือนนะคะ แล้วก็วงเงินงบประมาณที่คาดว่าจะต้องใช้ประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาท เพื่อเสนอที่ประชุมนบขพิจารณาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งทางด้านของนายปราโมทนะคะ นายกสมาคมข้าวและก็เกษตรกรไทย ก็กล่าวว่ายังกังวลใจในส่วนของโครงการช่วยเหลือนะคะ ที่ปลูกข้าวนาปังไร่ละ หนึ่งพัน บาทจำนวน แปดแสน ครัวเรือนนี้นะคะ เพราะที่ประชุมยังไม่เห็นชอบ ทั้งต้องทั้งหมดต้องรอผลการพิจารณาจากนบขอีก แต่ยอมรับไม่พอใจ เพราะไม่รู้ว่าชาวนาจะต้องรออีกนานแค่ไหน ในขณะที่ราคาข้าวตกต่ำต่อเนื่อง ชาวนาขายข้าวขาดทุนค่ะ ทั้งนี้นะคะสำหรับโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีของปี หกแปดทับหกเก้า สมาคมชาวนาได้เสนอในที่ประชุมสนับสนุนเงินไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ไม่เกิน สิบ ไร่ แต่ที่ประชุมเห็นชอบที่ไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็ต้องยอมรับว่าดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะคะ อย่างน้อยก็ช่วยให้ชาวนามีต้นทุนการผลิตโดยหลังจากนี้นะคะ จะต้องรอที่ประชุมนบขใหญ่จะพิจารณาอย่างไรต่อไป ต้องรอฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ